กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมพามาดูงานนะครับผมวันนี้มาลงงานวัดนะครับผม
จ่ายติดอยู่ครับจ่ายได้ถึงหมายเลข 17แบกขึ้นหลังไปแบกขึ้นกลับมาให้หมายเลข 11 ลูกหลุดไปถึงหมายเลข
เป็นงานกีฬานะครับผมทาง
14 หรือ22นี่
พระครูนะครับผม
เสื้อกับกางเกงไม่สามัคคีกันคนละเบอร์
ได้จัดขึ้นมานะครับให้เยาวชนนะครับผม ได้ออกกำลังกายกันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็เนาะ
หมายเลข 22 ครับนี่ของทางด้าน
มีแต่โรคภัยไข้เจ็บนะครับผมโควิดนะครับผม
มาค่าตะวันตก
เดี๋ยวผมจะไปพาระบบเสียงของผมด้วยแล้วกันเป็นระบบเสียงบ้านๆเนาะครับผมสำหรับ
ได้เป็นลูกเตะฟรีคิกครับโดยหมายเลข 8ผู้ทำประตูไปเมื่อสักครู่
งานนี้ก็ ลง 4วันนะครับผม
โยนด้วยเท้าขวา มีลุ้นมีลุ้นด้วย
วันที่30
ต้องปัดครับนี่
31นะครับผมธันวาแล้วก็วันที่ 1วันที่2มกรานะครับผม
ผู้รักษาประตู
เกิดเดี๋ยวผมพาไปดูระบบเสียงของผมแล้วกันนะครับ
อนุชาเลดีนะครับนี่
วันนี้ลงเป็น 6x6 นะครับผม
สุรนันท์ประขันนะครับซ้ายก็ดีขวาก็ได้นะครับนี่คนนี้นี่
เนี่ยนะครับสำหรับ power ที่ ผมใช้นะครับผมก็เป็น PDK นะครับ TM
จ่ายมาได้ครับบ้านฝ้ายตัดลูกได้ที่กลางสนาม
8004นะครับผมขับกลางนะครับ
หนองพลวงก็ตัดได้
กลางเนี่ยผมเล่น
มาข้าตะวันตกก็ตัดได้ครับจ่ายมาให้ทางด้านปีกซ้าย
4 โอห์มนะครับผม channel ละ2ใบนะครับผม
หมายเลข 16ครับขยับซ้ายขยับขวาเข้าแข้งอีกแล้วครับหมายเลข22 เข้าครับไปยิง
เป็น 15 นิ้วนะครับผมแล้วก็ แหลมเป็น 88 นะครับผม
ยิงครับติดครับลูกนี้เคลียร์ออกมาได้ครับโอ้โห
PA นะครับผม
เกือบเป็นประตู
ก็จะมี
โอ้โห
TXM นะครับผม TXM
ได้ทุ่มครับหมายเลข47ทุ่มสั้นๆส่งให้เพื่อนไป
TXM SAE PXM 20 นะครับผมขับเบสนะครับผม
ดีดลูกชนให้เพื่อนจ่ายไปครับติดหัวนิดนึงครับได้ยิงครับโอ้โห
ก็ front ก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุดของไม้นะครับผม ไฟก็ประมาณนี้นะครับเล่นได้ครับผม
ยิงเอามันครับลูกนี้ ยิงเอามันนะครับนี่
อันนี้ก็เป็น
ไม่ได้ยิงเอาเผือก
คอมเพรสเซอร์นะครับผมของอันโตเหมือนกันนะครับผมอันเดียวกันกับ mix นะครับผม อันนี้เป็นการงานกีฬานะครับผมต้องใช้ไมค์สักนิดหนึ่งนะครับผม
จตุรพัฒน์นะครับจะเป็นคนเตะจากเส้นประตูเป็นลูกฟรีคิกครับลูกออกเส้นหลังนะครับเมื่อสักครู่นี่
อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะครับเป็น DBX ทั้งคู่นะครับผมแท้ทั้งคู่ชุดนี้ก็
โย
11,500 ครับคู่หนึ่ง
นด้วยเท้าขวาครับโยนไปที่กลางสนามติดหัวสัญญา
นะครับที่ซื้อมานะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม
ส่งให้หมายเลข 8หมายเลข8เบิ้ลไปให้แบ็คขวาแบ็คขวาส่งให้หมายเลข8หมายเลข8ที่กลางสนามจ่ายมาทางด้านปีกซ้ายหมายเลข17สะดุดนิดหนึ่งนะครับนี่ ลูกหลุดเส้นข้างไปบ้านฝ้ายได้ทุ่มครับสกอร์อยู่ที่1-1ในเกมกันต่อครับหนองพลวงสกัดมาติดหัวบ้านฝ้ายครับมงทีเดียว ออกเส้นหลังไป
ส่วน Power Amp ที่ขับเบสนะครับผมเล่น Channel ละ3ใบนะครับผม เบส18 นิ้วนะครับผม
ได้เตะจากเส้นประตูผู้รักษาประตูเล่นเอาโดนสกัดไปได้ที่กลางสนามหมายเลข19ตัดบอลได้ครับไม่มีอะไรครับผู้เล่น
อันนี้เสียงที่ได้รับนะครับผมก็คือเป็นเสียงเพียวๆนะครับผมไม่ผ่านเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
มาค่าตะวันตกช่วยกัน นะครับสกัดบอลออกมาได้ครับหมายเลข 8เบิ้ลออกไปทางด้านขวาให้สัญญา
เดี๋ยวผมจะพาไปดูชุดตู้เลยก็แล้วกันนะครับ
ทันหรือเปล่า
ชุดตู้ก็จะเป็นนะครับ18 นิ้วกับ15 นิ้วนะครับผม อาจจะมีเสียงรบกวนสักหน่อยนะครับ
จตุรพัฒน์เอาลูกไปตั้งเล่นลูกฟรีคิกครับที่เส้น หน้าขอบประตูครับนี่ออกมาส่งไปทางด้านปีกซ้ายเอาบอลลงพื้นครับยังได้บอลอยู่ครับบานฝ้ายมองเพื่อนนิดนึงครับจ่ายหรือจะไปเองครับจ่ายครับเลือกจ่ายครับ จ่ายครับแม่ผู้เล่นน้อง มาค่าตะวันตกสกัดบอลออกเส้นข้างไปได้ทุ่มครับ คล่องเหมือนกันครับนี่บ้านฝ้ายคนนี้นี่ทุ่มคืนให้หมายเลข49เบิ้ลกลับไปครับ ยังไม่ออกครับยังได้ที่ ออกเสียแล้ว มือคูดพร้อมนักฟุตบอล
นะครับ ก็ใช้ทัดนะครับ
ได้เป็นลูก
ในการแขวนตู้ลำโพงนะครับผม
ทุ่มนะครับทุ่มริมเส้นทางด้านทิศตะวันออกทุ่มมาให้กับสัญญาคลุกคลิกนะครับยังอยู่นะครับแยกออกไปได้นะครับนี่หมายเลข47จ่ายไปครับลูกเดียวได้พลิกตัวยิงเลยยิงหรือเปล่าครับแม่ติดนิดนึงครับแม่ต้องชมหมายเลข4ของทางด้านบ้านฝ้ายนะครับไม่ปล่อยโอกาสให้หมายเลข22ของ
ยิ่งสูงยิ่งดังไกลนะครับผม
มาค่าตะวันตกได้ง้างเท้าเลยทีเดียวนะครับ ช่วย โอ้โหคู่นี้นี่ระบุนระเวียกเลย สปิริตนักกีฬาครับนี่น้ำใจ ได้ทุ่มครับมาค่าตะวันตกทุ่มมาให้หมายเลข8หมายเลข8พาบอลขึ้นมาเองครับหลบได้สวยจ่ายมาให้หมายเลข17ที่กลางสนามหมายเลข17แตะขึ้นหลังไป แตะมาให้หมายเลข8อีกครั้งหนึ่งส่งออกไปทางด้านปีกขวาสัญญาจอมเก่าแหมชมไม่ได้ครับคนนี้นี่ ทุ่มออกมาครับบอลไฟให้หมายเลข9ยังได้บอลอยู่ครับแตะออกมาทางด้านขวาโดนสะกิดนิดนึงครับ ลูก เป็นลูกฟาวล์ นะครับ บานไฟได้ฟาวล์ครับ
คลิปนี้ก็ไม่น่าจะได้ฟังเพลงนะครับก็ให้ฟังเป็นเสียงไมค์แล้วกันนะครับผมระบบเสียงเป็นยังไงนะครับผมเป็นระบบเสียงบ้านๆ
ได้เป็นลูกตั้งเตะของบ้านฝ้ายครับจากลูกฟาวเมื่อสักครู่โยนไปหน้าประตูคืนมองครับลูกนี้โอ้ย ออกไปเฉยๆนะครับนี่
ไมค์ที่ผมใช้นะครับจะเป็น NTS นะครับผม
ทำดีครับสัญญานะครับกระชากมาทางด้านริมเส้นทางด้านขวา
ไมค์ NTS นะครับ ราคาแค่ 800กว่าบาทนะครับคู่หนึ่งเป็นไมค์ลอยนะครับผมเสียงดีอยู่นะครับ
นะครับและโยนให้เพื่อนนะครับได้ เข้าฮอกนะครับนี่ดีว่าไม่เป็นประตู
โฆษกก็ว่าเสียงดีนะครับผมคนที่ภาคบอลนะครับ
ฝ่ายเอนะครับเมื่อเช้าก็แข่งไปแล้วนะครับหนึ่งนัดนะครับ
แกว่าไมค์เสียงก็ดีเนี่ย
หมายเลข40
นะครับ
ได้อยู่ที่ มะค่าครับมะค่าหมายเลข
สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอมาให้ชมคร่าวๆนะครับผม
16 แม่ล็อกซ้ายล็อกขวานะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผม
แล้วก็ลูกออกหลุดออกไป ได้ทุ่มกับบ้านฝ้ายหมายเลข19เอาโดนสกัดออกไปโดยหมายเลข47ไปถึงสัญญา
นะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมที่จะเล่นเครื่องเสียงนะครับผม
จ่ายมาตรงกลางให้หมายเลข 8 หมายเลข 8 ปล่อยมาถึงหมายเลข 17 ทางด้านซ้ายแตะคืนหลังไปให้ทางด้านแบ็กซ้าย
เริ่มต้นแต่รากหญ้าแบบนี้ครับผมก็ศึกษาก่อนนะครับผมค่อยเล่นนะครับผม
แบ็กซ้ายเห็นท่าไม่ดีเตะออกข้างไป
ไม่งั้นงานบางงานเราก็จะอาจจะรับไม่ได้นะครับผมเพราะว่า
ก็จะเป็นลูกทุ่มของทางด้านบ้านฝ้าย
อาจจะเจองานที่ยากหน่อยนะครับผมเพราะว่างานใช้ไมค์นี่เป็นงานที่ละเอียดอ่อนสักนิดหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่ว่าเอามาเปิดแล้วให้มันได้ยินแล้วก็จะ ใช้ได้เลยนะครับผมมันไม่ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม
ฝ่ายเอนะครับเมื่อเช้าก็แข่งไปแล้วนะครับก็
กราบสวัสดีทุกท่านเลยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
อาจจะเสียเปรียบ